ฟ้ามีตะวัน ตอนที่ ห้า เมื่อทำงานด้วยกันความใกล้ชิดทำให้พอลเริ่มรู้สึกดีกับนายนภา และเป็นห่วงที่เธอทำงานหนักจนไม่ได้กลับบ้าน ถึงวันส่งมอบเครื่องเพชร สิงขรส่งลูกน้องมาขัดขวาง ทำให้นายนภากับพอลไปส่งของให้เจ้าหญิงไม่ทันงานแถลงข่าว การผิดนัดส่งเครื่องเพชรนี้สร้างความเสียหายให้คราวไดมอนด์เป็นอย่างมาก จนหุ้นตก ปารมีเครียดทรุดหนักเข้าโรงพยาบาล พอลเสนอโปรเจกต์ประมูลทับทิมที่สิงคโปร์ให้นายนภาเพื่อกอบกู้ชื่อเสียงของบริษัท แต่นายนภาลังเลยังไม่เชื่อใจ ด้านเนศราถูกกดดันจากราณี ลูกพี่ลูกน้อง พาจีน่า ลูกสาวมาขออาศัยอยู่สุริยการ ฟ้ามีตะวันตอนที่ หก สิงขรให้จีน่าขโมยข้อมูลโปรเจกต์ประมูลทับทิมเอามาเสนอปารมี ตัดหน้าพอลกับนายนภา จีน่าไปเที่ยวผับโดนจับ ตำรวจจับข้อหามียาเสพติด ราณีมาขอให้เนศราช่วย ถ้าไม่ยอมราณีขู่แฉเรื่องในอดีต พอลช่วยหาหลักฐานให้จีน่าพ้นผิด ทำให้นายนภารู้ว่าแดนมีผู้หญิงคนอื่น คนงานประท้วงเหตุลิฟต์ในเหมืองตกมีคนเสียชีวิต นายนภาเดินทางไปตรวจพื้นที่หาสาเหตุระหว่างทางรถเสีย จนเธอเผลอหลับไป ขณะสลึมสลือ นายนภาเห็นภาพในอดีตทับซ้อนที่เธอติดอยู่ในกองไฟ พอลกอดปลอบใจจนเธอรู้สึกดีขึ้น ทั้งคู่เริ่มเปิดใจให้กัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามชมได้ในฟ้ามีตะวัน ทุกวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กดเลข สามสิบห้า